กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสมาพันธ์ผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ไทยจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการพัฒนาทักษะเชิงสร้างสรรค์และเพิ่มศักยภาพในทางธุรกิจในกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์เมื่อวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถให้กลุ่ม เอส เอ็ม อี ในภาคอุตสาหกรรมไลฟ์สไตล์ไทยให้สามารถก้าวสู่ตลาดการค้าโลกได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานและภายในงานมีกิจกรรมเสวนาพิเศษโดยผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมให้ความรู้และแง่คิดอันเป็นประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจแก่ผู้ประกอบการ